นะคะตรง
ไม่ใช่จะถ่ายเองไปไหมนะ
โหอะไรแบบจริงจังมาก
สายไฟ อ่ะ
อืม
พร้อมนะคะ
ค่ะ
อ่ะพี่สาวพี่เปียวันนี้บอกลา
วันนี้ได้มาบอก ลาพี่ชาย
พี่อ๋อมพี่ชายเป็นยังไง
อืมค่ะก็ ถือว่าได้มาส่งพี่ชายค่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยก็
ความรู้สึกมันจุกอกอยู่หรือเปล่าอะไรยังไง
เอาจริงๆวันที่เห็นข่าวก็คือตกใจตกใจแล้วก็ ไม่คิดว่า จะเกิดข่าวนี้ขึ้นหรือว่าเราจะต้องมารับรู้ข่าวนี้เหมือนกันนะคะเพราะว่า ก่อนหน้านี้ก็ คอยแบบว่าถามไถ่แล้วก็มีแบบว่าคอยอัปเดตอาการพี่อ๋อมอยู่บ้างแล้วก็พอจะทราบข่าวอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบ เออมัน อะไรมันแบบเออตามข่าววันอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะแบบ เอ๊ะมันข่าวนี้จริงๆหรออะไรเงี้ยก็ตกใจ
ล่าสุดที่พี่สามีโอกาสได้คุยกับพี่อ๋อมนานหรือยังอะคะ
สักพักแล้วค่ะในช่วงที่รักษาตัวอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
เป็นช่วงที่เขาแบบอาการดีขึ้นแล้วหรือว่ายังไงคะ
เอ่อ ใช่ค่ะถือว่าเป็นช่วงที่รักษาตัวอยู่ค่ะเพราะว่าคือโดยปกติคืออาจจะไม่ได้คุยแบบส่วนตัวแต่ว่าพี่สาก็จะแบบ
ถามไทย
อยู่กับพี่กีตาร์ตลอดแล้วซึ่งพี่กีตาร์ก็สนิทกับพี่อ๋อมอะไรเงี้ยก็เลยแบบเออมีได้คุยบ้างค่ะ
แล้วเปรี้ยวตอนที่ทราบข่าว
ก็รู้สึกช็อกค่ะ
อืม
ก็รู้สึกเหมือนกับทุกๆคนนะว่ามันแบบ เราไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้น
ใช่ใช่
แล้วก็รู้สึกว่า เขาเป็นคนที่แบบวงการบันเทิงจะรู้สึก เสียดายเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็เป็นพี่ที่น่ารักของพวกเราทุกคนจริงๆ
ในช่วงที่ถ่ายทำละครตอนย้อนกลับไปพี่ อ๋อมเป็นยังไงบ้างคะได้ร่วมงานกัน
คือถ้าของหนูหนูไม่เคยถ่ายละครด้วยกันค่ะแต่ว่าเวลาเรามีงานช่องหรืออะไรเงี้ยเวลารวมตัวกันอย่างเงี้ยเราก็รู้จักกันอยู่แล้วค่ะใช่
อืม อืม
แล้ว
ค่ะ
อย่างที่สาเอง
พวกหนูก็อยู่ช่องมานานแล้วด้วย
ค่ะ
ได้มีโอกาสร่วมงานกับพี่อ๋อมความ
ใช่ค่ะ
ประทับใจที่มีตอนนั้นเหตุการณ์ที่จำได้ว่าโอ้พี่คนนี้แบบเป็นพระเอกที่จัง
ภาพจำ
ก็จริงๆนานมากแล้วค่ะหลายปีมากแล้วที่ได้ร่วมงานกันในวันนี้ที่รอคอยซึ่งเหมือนช่วงนั้นเป็นช่วงที่เราเพิ่งเข้าช่องใหม่ๆด้วยแล้วก็แบบยังปรับตัวได้แบบว่ายังปรับตัวไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าแล้วเราต้องแบบไปถ่ายทำอยู่ต่างประเทศกันด้วยอะไรเงี้ยแต่ก็แบบเหมือนพี่อ๋อมก็น่ารักกับพี่สาตลอดเพราะว่า เหมือนกับเขาก็คอยให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเวลาที่เราต้องไปถ่ายทำต่างประเทศอะไรเงี้ยมันจะ ยากแล้วด้วยความที่เราเป็นเด็กใหม่ในตอนนั้นด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่พี่อ๋อมก็น่ารักกับพี่สาตลอดแล้วก็จริงๆก็ เหมือนเวลาหลังจากนั้นก็อาจจะแบบไม่ได้เล่นละครด้วยกันแต่ว่าเวลาเจอกันงานช่องหรือว่าเจอกันข้างนอกก็จะคุยกันตลอดว่าเออทำไมเราถึงแบบยังไม่วนกลับมาเจอกันเลยอะไรอย่างเงี้ยถึง เอ๊ะไม่ได้มีโอกาสได้แบบกลับมาเล่นละครด้วยกันเลยนะก็ยังแบบ เออก็ยังรออยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่สามร่วมงานละครกี่เรื่อง
ก่อนหน้านั้น อะไรนะคะ
ไม่จริงๆร่วมงานติดละครกี่เรื่องจำได้ไหม
เรื่องเดียวค่ะวันนี้ที่เราคอยแต่ว่าก็คือแบบจังหวะมันก็อาจจะแบบไม่ได้วนมาเจอกันสักทีใช่ค่ะทั้งที่แบบเอ๊ะก็อยู่ในช่องกันมานาน
ความที่เขาเป็นรุ่นพี่ในวงการนะคะเขาเคยแบบให้คำแนะนำอะไรเราที่เรารู้สึกว่าโหแบบดีจังเลยเราสามารถเอามาใช้กับชีวิตเราได้จริงๆพี่ชายคนนี้เคยมีให้คำแนะนำอะไรที่เราจำได้แบบขึ้นใจเลย
เรามีอะไรอยาก
ก็โดยส่วนตัวที่สารู้สึกว่า เขาเป็นพี่ชายที่น่ารักแล้วก็เหมือนให้กำลังใจและเป็นกันเองกับรุ่นน้องตลอดอะค่ะเวลาที่เหมือนเราทำงานด้วยไม่ว่าจะ งานอะไรหรือเจอบทเครียดๆเขาก็จะแบบทำให้เรารู้สึกว่าเออเราสบายใจแล้ว ก็จะเห็นว่า part ในเรื่องการทำงานของพี่อ๋อมก็คือเขาเป็นคนเต็มที่กับทุกเรื่องมากมาตลอด อือฮึ ได้ไหมคะส่งได้ค่ะ
อยากบอกอะไร ถึงพี่ชายคนนี้บ้างพี่เปรี้ยวก่อน
ก็เมื่อกี้ไปเคาะข้างโลงค่ะแล้วก็บอกเขาว่าแบบ เออหนูอโหสิกรรมให้พี่ทุกๆอย่างไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะแล้วก็ไม่มีอะไรติดค้างกันแล้วอยากให้เขาเดินทาง อย่างราบรื่นแล้วก็อยากให้เขาไปอย่างสงบสุขจริงๆ
พี่ชาย
ค่ะ ก็บอกให้ ให้พี่อ๋อม บอกว่าพี่ชายให้หลับให้สบายนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือน ก็คือไม่ต้อง เจ็บปวดหรือว่าเจ็บป่วยอะไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยให้เขาแบบไม่ต้องห่วงอะไรเพราะว่าทุกคนที่มาก็ รักเขามากจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ถ่ายรูปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตอน ถ้าเกิดมีคนนำหน้าดาราเว้นระยะ
ก็นะ
แป๊บนึงนะคะพี่โต้งพี่โต้งแป๊บนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะ
เอียงมามันเอียงมาตัดมาฝั่งนี้หน่อยเอียงมา โลโก้เรา โลโก้ช่อง
พร้อมครับหนึ่งสองสาม อีกทีนะครับหนึ่งสองสาม นะครับอีกทีครับ หนึ่งสองสาม อีกกล้องหนึ่งนะครับ